สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องคำที่ประสมสระโอ และมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อ่าสระโอรูปสระมีอะไรบ้างคะเด็กๆจำได้ไหม มีโอกับ อ่าแต่แต่ถ้าสระโอมีตัวสะกดตามมาอีกหนึ่งตัวรูปสระจะหายไปเลย ทีนี้เด็กๆมาฝึกอ่านตามคุณครูนะคะคำแรก ส้ม สอโอมอสมไม้โทส้ม อีกหนึ่งครั้งนะคะสอโอมอสมไม้โทส้ม ต้ม ตอโอมอตมไม้โทต้ม อีกหนึ่งครั้งนะคะตอโอมอตมไม้โทต้ม ร่ม รอโอมอรมไม้เอกร่ม อีกหนึ่งครั้งนะคะรอโอมอรมไม้เอกร่ม อ่าร่มเอาไว้ กลาง ในเวลาที่ฝนตกต่อไปค่ะดมดอโอมอดม อีกหนึ่งครั้งนะคะดอโอมอดมอ่าในภาพเขากำลังดมดอกไม้ ผม ผอโอมอผม อีกหนึ่งครั้งค่ะผอโอมอผม ห่ม ในรูปนะคะมีเด็กคนหนึ่งกำลังนอนอยู่แล้วก็มีมือเห็นไหมคะเขากำลังจับผ้าห่มมาห่มให้ หอโอมอห่มไม้เอกห่ม อีกหนึ่งครั้งค่ะหอโอมอห่มไม้เอกห่ม นม นมก็คือนี่ค่ะนมที่เราดื่มกัน นอโอมอนม อีกหนึ่งครั้งค่ะนอโอมอนม ล้ม อันนี้นะคะเห็นไหมคะคุณตาคนหนึ่งเขากำลัง เลื่อนหกล้มแล้วก็มีคุณยายมาช่วยล้มนะคะ ลอโอมอลมไม้โทล้ม อีกหนึ่งครั้งค่ะลอโอมอลมไม้โทล้ม คม อ่ะเห็นไหมคะเขากำลังรับมีด ด้วยเอาหินที่อยู่ข้างล่างที่เป็นสี่เหลี่ยมๆยาวๆเห็นไหมคะ อ่ะเขาก็รับแล้วก็เขาใช้มือนึงจับ เพื่อตรวจดูว่ามันคมไหมถ้าเกิดมีดคมเวลาหั่นสิ่งของหั่นผักหั่นเนื้อหมูก็จะได้หั่นได้ง่ายนะคะ คอโอมอคม อีกหนึ่งครั้งค่ะคอโอมอคม จม เด็กกำลังจมน้ำ จอโอมอจม อีกหนึ่งครั้งค่ะ จอโอมอจม อ่ะเรามาทวนกันใหม่นะคะ ส้ม ต้ม ร่ม ดม ผม ห่ม นม ล้ม คม จม ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัด พยัญชนะ พยัญชนะนี้หมายถึงพยัญชนะต้นตัว สอโอมอสมไม้โทส้ม พยัญชนะคือตัวสอเสือ สระ สระโอ รูปสระนะคะ มีโอกับอะใช้รูปสระนะคะ แต่มีตัวสะกดสระเลยลดรูปหายไป ตัวสะกดคือตัวมอม้า วรรณยุกต์มีไหมคะ วรรณยุกต์คือ ไม้โท อ่าเวลาวรรณยุกต์ต้องเขียนอยู่ข้างบนนี้นะคะ แบบนี้ อ่ะส่วนอีกข้อหนึ่งนี่คำว่าดม พยัญชนะต้นดอ โอ สระโอค่ะ ตัวสะกดคือมอม้า วรรณยุกต์มีไหมคะข้างบน ไม่มีเราขีดเฉยๆ ดอโอมอดม ทีนี้เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อ่าเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อที่ด้านล่าง จากนั้นรูปที่อยู่ด้านบนนี้ระบายสีให้สวยงาม ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเด็กๆก็อ่านคำ อ่าอ่านแบบคุณครูเลย ส้ม ก่อนอย่างนี้สอโอมอสมไม้โทส้ม ต้ม ตอโอมอตมไม้โทต้ม เด็กๆอ่านทั้งสิบคำให้ผู้ปกครองฟัง จากนั้นให้ผู้ปกครองให้คะแนน เขียนคะแนนมาและเซ็นชื่อลงมาตรงนี้ เมื่อเด็กๆทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปกับชิ้นงานส่งคุณครู เอาใหม่นะคะ เริ่มจากเด็กๆก็อ่านตามคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนไป จากนั้นทำแบบฝึกหัดเลยค่ะ แยกพยัญชนะสระตัวสะกดและวรรณยุกต์ เสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม แล้วก็นำไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังและให้ผู้ปกครองให้คะแนน จากนั้นก็ถ่ายรูปงานส่งให้คุณครูดูนะคะ โอเคค่ะ คุณครูต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ